นิทานไทย
โจรขโมยสตรอเบอรี่บนภูเขาหน้าตาแปลกประหลาดมีเมืองที่ชื่อเชอรี่แลนด์เชอรี่เบอร์รี่สตรอเบอรี่ที่นี่มีหมดแต่เดี๋ยวก่อน แล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนนะ
ว้า
โอ้ไม่นะโจรขโมยสตรอเบอรี่ไปหมดแล้วเราจะต้องไปหาหัวหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ หัวหน้าหมู่บ้านเขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้นำเชอรี่แลนด์ตั้งแต่เด็กแต่ไม่รู้ว่าทำไม อยู่ๆ เขาก็รวยรวยมากจนเขาสั่งทำที่นั่งตัวเองที่ทำมาจากทองนอกจากที่จะรวยแล้วเขาขึ้นชื่อเรื่องการเปิดตัวแบบเวอร์วัง
โอ้ <coughs> ฉันมาแล้วไม่ต้องกลัวนะเราประชาชน <coughs> เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีบ้านเราเป็นบ้านหลังที่ห้าที่โจรขโมยสตรอเบอรี่มาขโมยอาชญากรรมในเชอรี่แลนด์ รับไม่ได้แต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับโจรขโมยสตรอเบอรี่พวกนี้แล้วล่ะพวกมันขี้ขลาดสตรอเบอรี่ของเรามีอำนาจการรักษาพวกมันจึงขโมยไปตอนกลางคืนแล้วก็หายไปเฉยๆ โจรพวกนี้เป็นใครกันนะเกิดขึ้นถึงร้ายกาจแบบนี้ฉันจะบอกให้รู้เรื่องอาชญากรรมนะประชาชนทุกอาชญากรรมมันมาจากความกลัวโจรขโมยสตรอเบอรี่นั้นกลัวอะไรบางอย่าง
อ้าว เป็นแบบนี้จะทำยังไงล่ะ
อาจจะกลัวโดนจับก็ได้ <coughs> แต่หัวหน้าสตรอเบอรี่ของเรามันโตตลอดปีนะทำไมจะต้องมีคนมาขโมยอะไรที่มันหาง่ายๆด้วยล่ะเรามั่นใจได้ยังไงว่ามีโจรมากกว่าหนึ่งคน อะไรนะไม่ไม่เปล่าเปล่า ทำไมจะต้องไปคิดอะไรไร้สาระเรื่องนั้นล่ะเกลน <sighs> ฉันจะช่วยเองเชื่อใจฉันสิ
กลินได้รับแต่งตั้งให้ดูแลสวนใหญ่ที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านเขารักงานของเขาแต่เขาสงสัยในตัวเจ้านายเสมอ แต่ละครั้งที่เจ้านายเขาถูกสอบถามเรื่องความร่ำรวยเขาก็ตอบอะไรแบบเลิ่กลั่กประจำ
มันคือความร่ำรวยของพ่อแม่ฉันที่พวกเขาทิ้งต่อให้ฉัน
แต่ว่ากลินนั้นก็ไม่เคยเชื่อเลย เขาจับตาดูเจ้านายของเขาเรื่อยๆ
<coughs> หัวหน้าขนมพวกนั้นมันของเด็กๆในเชอรี่แลนด์นะ <coughs> เออฉันฉันฉันรู้แน่นอนสิฉันรู้
ไม่มีอาชญากรรมไหนที่มันเป็นเรื่องปกติการขโมยสตรอเบอรี่ของเชอรี่แลนด์นั้นไม่ใช่เรื่องปกติเพราะว่าสตรอเบอรี่ของที่นี่มีพลังการรักษาและมันโตทั้งปี เชอรี่แลนด์แจกจ่ายสตรอเบอรี่วิเศษให้กับเมืองรอบข้างเสมอ นั่นไม่มีเหตุผลเลย ที่จะมีคนมาขโมยมันนั่นเองแต่อาชญากรรมยังเกิดขึ้นต่อไป ในขณะเดียวกันกลินมีข่าวที่น่ากวนใจที่เขาเอาไปเล่าให้เพื่อนชื่อราโมน่าฟัง
หัวหน้ากำลังขโมยสตรอเบอรี่ เขาเป็นโจรขโมยสตรอเบอรี่
ว่าไงนะ
ฉันเห็นกับตาราโมน่า ฉันเห็นเขาขโมยสตรอเบอรี่นอกบ้านตอนกลางคืน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ฉันคิดว่า เขาเอามันไปขายให้คนอื่น แทนที่จะแจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เชอรี่แลนด์ทำเสมอ ฉันตามเข้าไปทุกที่ แต่เขาก็ไม่ขายมัน และเขาจะขโมยมันทำไมนะ
ราโมน่าไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง แต่เธอรู้จักกลินมาตั้งแต่เด็ก เขาไม่มีทางโกหกในเรื่องแบบนี้แน่ ไม่อยากจะเชื่อเลย ต่อให้ฉันเชื่อเธอนะ คนอื่นก็ไม่เชื่อหรอก
อืม ฉันคิดถึงเรื่องที่เขาพูดวันก่อนมาเสมอ ทุกการก่ออาชญากรรมมันมาจากความกลัวเสมอ โจรมันกลัวอะไรบางอย่างแน่นอน ใช่เลย มันคือความกลัวที่ทำให้เราทำอะไรผิดๆ ถ้าเราเอาชนะความกลัว เราจะไม่ต้องทำอะไรไม่ดี เราต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าหัวหน้าเขากลัวอะไร ความกลัวที่ทำให้เขา ขโมยสตรอเบอรี่ของเมืองแบบนี้
หลังจากพูดแบบนั้น กลินบอกลาเพื่อนเขา แล้วรีบเดินกลับบ้านทันที แล้วก็
อ๋อ ปล่อยฉันไปนะนนายคือใคร
โอ้ยใจเย็นๆก่อนท่านน่า
กลิ่นอะไรเนะ
ตินโต้นายเอาเขาห่อเสื้อมาอย่างนั้นเหรอ
อ๋อมัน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 เป็นทางทางเลือกสุดท้ายจริงๆอ่ะ นั่นคือเสื้อเสื้อของเขานะ อีโอ้โหเดี๋ยวนะฉันฉันอยู่ไหนเนี่ย
อาฮ่า ยินดีต้อนรับสู่โทเมโทแลนด์
โทเมโทแลนด์เหรอโอ้
ฮ่า เราเรารักโทเมโทแลนด์และและเราอยู่ที่สวนของนายมันเลยชื่อสวนมะเขือเทศไง
นายอยู่ในสวนเราเหรอ
ทินโต นายทำให้เขาสับสนนะ กลินฉันชื่อจีน่า นี่คือเลนนี่ คนที่พานายเข้ามาก็คือ ตินโต และเราน่ะ เป็นโนมของสวนแห่งเชอรี่แลนด์ โนมที่มีจำนวนมากขึ้นในเมืองนาย ในหลายเดือนที่ผ่านมานี้
โอ้ใช่ นายคือคนที่ราโมน่าเห็นที่สวนหลังบ้าน
ฉันอยากจะให้เธอเห็นฉันน่ะเธอเป็นคนดีนะเธอดูแลฉันอย่างดีเลยล่ะโชคไม่ดี ที่หัวหน้านายน่ะไม่ได้ดีแบบนั้น
หมายความว่ายังไง
เลนนี่กับจีน่าพากลินไปที่ที่พวกเขา เก็บประวัติศาสตร์ของพวกเขาเอาไว้
เรารักษาคน และนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดพี่น้องของเราอยู่เชอรี่แลนด์มานานแล้วหลายร้อยปีเรารักษาแผลรักษาโรคทุกชนิดแต่ไม่กี่ ปีก่อนเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง
พลังการรักษาของเราได้รับผลกระทบโนมประจำสวนทั่วโลกรู้สึกเหมือนกัน เราก็เลยได้รับคำขอร้องมาจากทั่วโลก
หลังจากนั้นเราได้ยินว่าเมืองเชอรี่แลนด์นั้นปลูกสตรอเบอรี่ที่มีพลังการรักษา
แสดงว่า
มันคือบีจูของเรา
เอ่อบีบีบีอะไรนะ
บีจู มันคือเครื่องประดับวิเศษเป็นแหล่งของพลังงานการรักษาบรรพบุรุษของเราซ่อนมันไว้ ที่โทเมโทแลนด์นี้
โนมบอกกลิ่นว่าพวกเขาขอให้หัวหน้าหมู่บ้านคืนเครื่องประดับให้ดีๆ แต่เขาพยายามจะจับเหล่าโนมไปทำร้าย
เขาคิดแผนใหม่ขึ้นมาแล้วเขาก็เริ่ม ที่จะขโมยสตรอเบอรี่เพื่อที่จะโทษว่าพวกเราเป็นคนร้าย
เขาอยากให้ทุกคนคิดว่าพวกนายคือโจรขโมยสตรอเบอรี่งั้นเหรอเพื่อที่จะไม่มีใครเชื่อความจริงตอนนายพูดความจริงออกไป นั่นคือสิ่งที่เขาปิดบังอยู่
เขาพยายามที่จะเก็บของที่ไม่ใช่ของตัวเอง ความโลภความโกหกของเขาทำให้เขาทำผิดหลายอย่าง เราพานายมาที่นี่เพราะว่านายเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องความชั่วร้ายของเขาน่ะ เราคิดว่านายจะเชื่อเรา เราเชื่อใจคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
นายพูดความจริงและเขากำลังกลบเกลื่อนความโกหกนายไม่ควรต้องมาซ่อนตัวฉันเข้าใจนาย เชอรี่แลนด์จะฟังฉัน เราจะเอาเครื่องประดับของนายกลับมาให้แล้วเราจะดำเนินคดีกับหัวหน้าด้วย
วันนั้นเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองเชอรี่แลนด์ เหล่าประชาชนได้เห็นมิติของโลกตัวเองปะทะกับเหล่าของโนมทำให้เกิดประตูมิติเกิดขึ้นมากมาย
นี่อะไรกันน่ะ
อ๋อ
สวัสดีคุณผู้หญิง
เหล่าโนมเดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน
โจรขโมยสตรอเบอรี่จับตัวกลิ้นไปจับพวกมัน ไม่หยุดนะหัวหน้าหัวหน้ารู้ดีว่าพวกเขาไม่ใช่โจรขโมยสตรอเบอรี่หัวหน้าต่างหากล่ะ โอ้ไม่มีเหตุผลทำไมฉันต้องขโมยอะไรที่ฉันผลิตเองได้ด้วยล่ะ นั่นไงเพราะหัวหน้าไม่ได้สร้างพลังการรักษาเองตั้งแต่แรกไง หัวหน้าขโมยพลังการรักษาของพวกเขาไป เราขอให้หัวหน้าคืนเครื่องประดับวิเศษของพวกเขามามีอะไรวิเศษแบบนั้นด้วยเหรอ
อะไรกันเนี่ยจริงเหรอหัวหน้ากลัวมาก เขาตัดสินใจวิ่งหนี แต่ระโมน่าไม่ยอม เฮีย
อ๋อ จะทำกับหัวหน้าหมู่บ้านตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
หัวหน้าเหรอคุณคือทาสความผิดของตัวเองต่างหากความจริงปลดปล่อยเราเสมอหัวหน้ากลิ่นแย่งเครื่องประดับมาจากหัวหน้า ทันทีที่เครื่องประดับหลุดออกมามันเข้าไปหาเหล่าโนมทันที
<laughs> ขอบคุณนะเกลนเราคิดว่าเราสิ้นหวังแล้วเชียว
และเมื่อบีจูกลับไปหาเหล่าโนมสตรอเบอรี่วิเศษก็กลับมาแต่พวกโนมคิดแผนเอาไว้แล้วพวกเขาสอนชาวเชอรี่ให้รู้จักศิลปะการรักษาพวกเขาสอนว่าความรักความห่วงใยความจริงใจและความเอาใจใส่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเวทมนต์ขึ้นพลังการรักษาของสตรอเบอรี่ มันมีอยู่ในตัวทุกคนในเมืองอยู่แล้วโลกเวทมนต์กับมนุษย์นั้นปรองดองกันอีกครั้งเป็นอะไรที่สวยงามชาวเชอรี่หลังจากนั้นจะเดินทางไปเมืองต่างๆรักษาคนและสอนศาสตร์การรักษาด้วย ความจริงและความซื่อสัตย์หลายปีผ่านไป เมืองใกล้ๆก็ไม่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นเพราะทุกคนเห็นคุณค่ากับความจริงใจและศีลธรรมและสำหรับกลินนอกจากที่เขาได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเชอรี่แลนด์แล้วเขาก็ยังรักสวนของเขารักเพื่อนของเขา แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาลและมีสตรอเบอรี่กินด้วยนะ